สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ สวัสดีผู้ที่เพิ่งเข้ามาติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหุ้นดาวโจนส์นะครับ พรุ่งนี้เช้าประมาณตีสี่นะครับ สอเสือคือหลักสิบนอหนูคือหลักหน่วย จับคู่กันก็จะได้เลขสองตัวบนหรือสองตัวล่างนะครับ อันนี้เป็นสูตรคำนวณนะครับ ถ้าเอาแม่นสุดก็จะเป็นเลขห้าเก้านะครับ ผมให้ไว้ชุดแรกนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ลองจับดูนะครับ จับตามนี้นะครับ ห้าเก้านะครับ ห้าห้า ห้าสาม ห้าศูนย์นะครับ สามเก้า สามห้า สามสาม สามศูนย์ หกเก้า หกห้า หกสาม หกศูนย์ สี่เก้า สี่ห้า สี่สาม สี่ศูนย์นะครับ อันนี้คือการจับทั้งหมดนะครับ สิบหกชุด ลองจับคู่ดูนะครับ แล้วก็ลองเขียนดูนะฮะ ชอบเลขไหนซื้อเลขนั้นนะครับ พยายามซื้อเลขที่เราไม่ชอบไว้บ้างนะครับ กันไว้นะครับ ตัวที่อยู่ข้างๆนะฮะ อย่างเช่น สามเก้านะครับ เราอาจจะซื้อเป็น สามศูนย์ ไปด้วยนะครับ คลิปนี้มีสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ